ขอขอบคุณผู้สนับสนุนผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโนอยากหุ่นสวยต้องยกให้โซโซโน
กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะกับช่วง
คันปากอยากเผือกค่ะ
คันปากอยากเผือกนะเห็นอยู่ตรงหน้านั่นคือผลิตภัณฑ์โซโซโนนะฮะใบขวัญพี่ลมหลินนะคุณผู้ชมนะผลิตภัณฑ์ที่ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าใส่แน่นใส่เยอะนะฮะเกินใครเกินคำบรรยายจริงๆ
อืม
เจ้าอื่นใส่3ถึง5 ตัวนะขวัญพี่ลมหลินใส่ไปเกือบ
ค่ะ
20 ตัวนะฮะ
โอ้โห
เกรดพรีเมียมเลยนะหลักๆเลยนะฮะนอกจากสารสกัดที่มินิสมาลาของเธอแล้วเนี่ยนะฮะที่เธอคิดสูตรเองกับลูกชายของเธอ อีกตัวหนึ่งที่เธอภูมิใจนำเสนอนั่นก็คือ L-Carnitine เหมาะสำหรับคนที่ชอบออกกำลังกาย ออกเท่าไหร่เหงื่อก็ไม่ออก แต่ถ้าเกิดรับประทานโซโซโนเข้าไปจะออกเหมือนอาบน้ำเลยทีเดียวนะฮะ
อืม โอ้โห
มันจะ burn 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 เลยทีเดียวนะฮะ
ค่ะแม่
เอาง่ายๆมาสคาร่า
เป็นยังไงคะ
เมื่อก่อนหนักเท่าไหร่นะ100กว่าโลใช่ไหม100กว่าโลกินโซโซโนขโมยกินด้วยนะ
อ๋อขโมยจุ๊บ
ขโมยกินนะฮะ
อืม
ทุกวันนี้เหลือกิโลนะ เหลือเท่าไหร่ 90 กิโลกรัมจาก 100กว่า
โอ้โห อุ้ยลดไปเยอะมากเลย
ใช่ฮะนะฮะมาสคาร่าก็ขโมยกินตลอดขโมยของพี่ขวัญพอพี่ขวัญมาวางของแม่มาคาร่าก็จะจุ๊บกิน
ค่ะ ตายละ
แม่สั่งซื้อไปมาคาร่าก็แกะของแม่กิน
อ่าจุ๊บทุกที่เลย
นะฮะ แล้วก็ที่ง่ายๆเลยคุณผู้ชมลูกชายของเธอนั้นหนัก103โลน้องต่อนะ ปัจจุบันเหลือ 60 กิโล
โอ
แต่จริงๆแล้วน่าจะประมาณ
้
55 แต่เธอบอกว่าเธอ
ค่ะ
60 แต่เธอกระซิบบอกว่าเธอจริงๆเธอ
อืม
55 นะฮะ
ค่ะ
L-Carnitine เร่งการเผาผลาญรับประทานอาหารครบทุกมื้อนะฮะ
อืม
3มื้อเขารับประทานไม่ได้ลดอาหารนะ แต่ทานโซโซโนก่อนอาหาร
โอ
เมื่อทานไปแล้วไปออกกำลังกาย
้
พอจะประมาณ 3-4 ชั่วโมงเขาก็ไปออกกำลังกาย
อืม
มัน burn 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 burn
ค่ะ
หลายคนบอกว่าการอดอาหารเป็นการที่ผอม
เออ
ร่างพี่เทรนเนอร์บอกพี่เต๋าเอง
ว่าไงคะ
ยิ่งอดอาหารแล้วยิ่งต้องกินด้วย เพราะว่าเวลาเราไปออกกำลังกายมันใช้กำลัง
อ๋อมันจะไม่มีแรงอืม
ไม่งั้นเดี๋ยวหน้ามืดมันไม่มีแรงนะฮะคุณผู้ชมนะ
ค่ะ
วันนี้มาแล้วเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีอย.ถูกต้องตามกฎหมายมาเรียบร้อยแล้วเป็นผลิตภัณฑ์ที่ขายดี ซื้อซ้ำใครที่เคยโดนต้มโดนหลอกไม่ต้องห่วง วันนี้ของจริงของแท้มาแล้วเจ้าของผลิตภัณฑ์รับสายเองพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
นี่เลยนะคะ ถ้าวันนี้คุณซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากโซโซโนจำนวน 3 กล่อง แถมฟรีทันทีอีก 1 กล่องในราคาสุดพิเศษเหลือเพียงแค่ 1,470 บาทเท่านั้น สนใจโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0911199444 ย้ำกันอีกรอบค่ะ 0911199444 สำหรับโปรโมชั่นนี้ถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นค่ะ
นะฮะไม่ใช้ call center เจ้าของรับเองนะคุณผู้ชมนะฮะราคากล่องเดียวนี่ก็หลักร้อยนะฮะแต่ถ้าเกิดซื้อเป็นแพ็กเกจเนี่ยจะคุ้มกว่านะฮะ
อืม ใช่ค่ะ
รีบโทรไปอย่ารอช้า เพราะว่าถ้าเกิดเรา รอช้าเนี่ยสินค้าเนี่ยเขามีจำนวนจำกัดเพราะเขาผลิตไม่เยอะนะฮะ
อืม
วันนี้มาแล้วขวัญพิรมลินรับสายเองแต่โทรไปในเวลาปกตินะไม่ใช่ตีหนึ่งตีสองแล้วก็มาบ่นว่าพี่ขวัญไม่รับเป็นพี่ต้องพี่ขวัญแล้วพี่เต๋าก็ไม่รับนะคะ
<laughs> ค่ะ
อ่ะเฉลยหนุ่มหน้าใหม่ที่แต้วคบหานั่นก็คือไฮโซณัยนักธุรกิจพันล้านค่ะ
จริงๆ เรื่องนี้เนี่ยแม่ก็เคยออกมาพูดแล้วเนาะข่าวนี้ก็สักพักหนึ่งแล้วค่ะแต่ก็เพิ่งออกมาเล่นกันนะคะสำหรับข่าวที่ว่าไฮโซเนี่ยที่หลายคนก็เดากันว่าอาจจะเป็นอักษรย่อตัวนั้นตัวนี้ล่าสุดเขาบอกว่าคนนี้มาแรงค่ะไฮโซณัยนะคะหรือว่าไฮโซประณัยค่ะที่เขาเนี่ยเคยเป็นอดีตหวานใจของคุณวุ้นเส้นวิริธิภานะคะซึ่งไฮโซณัยเนี่ยก็เป็นน้องชายของไฮโซพกค่ะแล้วก็วงในเขาก็กระซิบมาว่าคนนี้เนี่ยมาแรงสัญชาตญาณบอกส่วนในรายการข่าวใส่ไข่ที่พี่มดดำเป็นพิธีกรก็ออกมาเมาส์ในเรื่องนี้ทำนองนี้เหมือนกันค่ะ
นะฮะมดดำช้ากว่าเราไป2 อาทิตย์นะฮะไฮโซณัยนี่ก็
<laughs>
มีข่าวมาตั้งนานแล้วว่าคบกับแต้วนะมีข่าวว่าคบนะฮะ
อืม ค่ะ
จากแหล่งข่าววงในที่เชื่อถือได้นะฮะจากแหล่งข่าววงในนะฮะไม่ใช่จากตัวพี่เต๋านะจากแหล่งข่าววงในว่าเขาคบกันอยู่
อ๋อ ค่ะ อื
นะฮะ
ม
เราพูดมาก่อนมดดำประมาณ2 อาทิตย์แล้วนะฮะแต่ว่าเราไม่กล้าฟันธงว่าจริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่เพราะก่อนหน้านี้มันจะมีไฮโซท็อปไฮโซปนัยแล้วก็ไฮโซหลวงคนไปโฟกัสที่ไฮโซหลวงบางทีก็มีข่าวมั่วด้วยว่าเป็นแฟนเก่าของไอซ์อภิสดามาด้วยไม่มีนะฮะมีแค่3คนแต่เขาบอกคนที่มาวินที่สุดคือประนัย
ค่ะ ไฮโซหลวง อืม ใช่ ค่ะ
น้องชายของนี่เลย
ไฮโซพก
ไฮโซพกนะฮะคุณผู้ชมนะบ้านนี้ชื่อแปลกๆทั้งพกทั้งปนัยนะชื่องงๆนะชื่ออะไรก็ไม่รู้ที่ฉันงงมากเลยนะฮะ
ค่ะ <laughs>
เกรซนะฮะเดือดนะเจออะไรอ่ะมารสังคมขอซื้อชั้นในใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
คืออะไรไม่เข้าใจอ่ะ
มีขอซื้อชั้นน่ะชุดชั้นในแล้วก็เส้นขนด้วย
เส้นก็คือ diamond hair
<laughs> เดี๋ยว อะไรนะไดมอนด์
มาสคาร่าไม่มี diamond hair นะ
อ้าวเขามีอะไรคะ
มาสคาร่ามี hairpiece
อ๋อมี hairpiece
ใช่เป็นชิ้นๆจะร่วงๆอยู่เป็น hairpiece
ล่าสุดสั่งซื้อมาด้วยนะ
ฮะ
สำหรับเกรซพัสสิตานะคะเขาก็เดือดมากๆเลยเพราะว่ามีหนุ่มนิรนามเนี่ยแหละค่ะทักข้อความมาใน Direct IG ขอซื้อชุดชั้นในที่ใส่อยู่ให้ในราคาแบบว่าหลายหมื่นเลยส่วนเส้นขนขอ12เส้นเส้นละ 3.8 แสนบาททำให้นะคะ
อันนี้ปลอมไหมล่ะ PR ส่งแล้วข่าวเนี้ย
<laughs> ใช่ จริงเหรอแม่ว่า
38แต่โอ้เผลอแล้วอย่างนี้บ้าหรือเปล่าคน ยายนี่ก็ยายเกรซนี่ก็ไปคุยกับคนประสาทนะคนโรคจิตเนาะ
<laughs> ไม่หรือว่าเขามาปั่นป่วนเฉยๆหรือเปล่าแบบมาแกล้งอะไรอย่างเงี้ย
มาปั่นก็ลบออกไปไม่ต้องมาเป็นข่าวก็ได้แหมใครจะมาซื้อ diamond hair 300,000 บ้าเปล่า
อ่ะแต่ว่าคุณเกรซเนี่ยเขาบอกว่าเขาออกแคปชั่นมาด้วยนะคะบอกว่ารวยขนาดนี้เนี่ยทำไมพี่ไม่ไปทำอะไรที่มันเป็นความสุขของสังคมล่ะคะพี่ขาทำข้าวกล่องแจกแพ็คถุงยังชีพซื้อ
โอ
N95 บริจาคโรงพยาบาลสิคะ
้ step PR แล้ว step PR ส่งข่าวแล้วอย่างเงี้ย
แม่ว่าลักษณะมันเป็นแนวนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะไมื
อ ม
ข้ามข่าวนะคะไม่อ่านนะคะอาเวียนะคะโพสต์ภาพคู่นะฮะเบลล่านะฮะย้อนอะไรนะย้อนทริปหวานๆรัวๆค่ะ
ก็ช่วงนี้นะคะช่วงของโควิด -19 นะคะหลายคู่หรือว่าหลายๆคนเนี่ยก็ต้องอยู่ห่างกันก่อนนะคะล่าสุดเนี่ยคุณเวียนะคะออกมาโพสต์รูปภาพในทริปเก่าๆที่เคยควงคุณเบลล่าเนี่ยไปตั้งแคมป์เที่ยวกับแก๊งเพื่อนๆก็มีแคปชั่นออกมาด้วยนะคะบอกว่าคิดถึงการเดินทางสนุกสบายใจมุกฮาฮาวิวใหม่ๆอาหารอร่อยๆกาแฟหอมๆแค่นี้ก็พอแล้วล่ะการเดินทางครั้งนี้เนี่ยก็มีคุณเบลล่านะคะเป็นผู้ดูแลการเดินทางแต่ว่าคนที่ขับรถเนี่ยคุณเวียเขาก็จะสื่อว่าเขาเป็นคนขับรถแล้วก็เป็นคนควบคุมการเดินทางทั้งหมดทำให้คุณเบลล่าเนี่ยก็มาคอมเมนต์ทันทีเลยนะคะบอกว่าดูแลก็คือควบคุมนั่นแหละจนแฟนๆเข้ามาแซวว่านะพี่เวียดูแลก็เท่ากับควบคุมเข้าใจตรงกันนะคะพี่เวียขา
อ๋อ เออเลิศ อันนี้เป็นรถบ้านหรือว่าเป็นรีสอร์ทฮะ
อันนี้น่าจะเป็น รีสอร์ทที่เขาทำเป็นลักษณะคล้ายๆรถบ้านใช่
รีสอร์ท รถบ้านใช่ไหมอ๋อมัคคาร่าเคยไปเหรอลูก หนูมีตังค์ไปเที่ยวอย่างนี้เหรอ
<laughs> ช่วงนี้เขาวางแผนอยู่นะ
เหรอ วางแผนทำอะไรคะ
เขาจะไปเที่ยวแม่
กับใครฮะ
อุ๊ยหลายกลุ่มมีทั้งเพื่อนมีทั้งคู่
อ๋อไปกันเป็นโขลงนะฮะ
โอ้โหแม่เลยเรียกอย่างนั้นล่ะ
ก็เป็นน่ารักไงเป็นโขลง
เป็นโขลงนี่นึกถึงสวนสัตว์ทันทีเลยนะแม่นะ
เออนะคะไปกันเป็นโขลงนะฮะ
ไปเที่ยวสวนสัตว์เหรอ
เอาผัวไปด้วยไหมคะ ผัวไม่ขอไป
อ่ะแล้วแฟนเขาไปไหน
ผัวอาย
เอาเหรอ
โอ้ต้องไป grand opening กับอีมาคาร่าผัวผู้ชายเขาอายนะ ผู้ชายเขาอายนะเห็นใจผู้ชายบ้าง
โอ้ยน้ำตาไหลแล้วนะ
เออรถบ้านแพงไหมรีสอร์ทนี้ไม่แพงเนาะ
ไม่น่าแพงแม่เพราะมันเป็นรีสอร์ทไงแต่ว่าถ้าเป็นรถเลยเนี่ยน่าจะแพง
รถก็ไม่แพงมากแต่เขาไม่เมืองไทยไม่มีคนนิยมใช้กัน
เหรอคะ อืมอืม
มีเฉพาะกลุ่มไม่ใช่นิยมไม่นิยมนะคะนิยมเป็นเฉพาะกลุ่ม
อ๋อแล้วแต่ความนิยม
มันไม่เหมือนที่อเมริกาหรือในยุโรป
อ๋อ
ถ้าอเมริกาในยุโรปเนี่ยรถบ้านน่ะนิยมมากแต่เมืองไทยเนี่ยเขาจะเน้นคนไทยเก่งมาประยุกต์ใช้หมดเลย
ค่ะ อ๋ออ๋อ
รถที่เอานำเข้ามาจากอเมริกาหรือยุโรปเนี่ย
ค่ะแม่
จะเป็นรถที่แบบว่าเอาเป็นมาตรฐานของฝั่งนู้นแต่คนไทยมาทำปั๊บเนี่ยคนไทยก็จะเป็นกระบะ
อื ม ค่ะแล้วเขาทำยังไงคะแม่
ก็ต่อเข้าไป
อ๋อเสริมเติมต่อเอง
แต่งเข้าไปเครื่องทำน้ำอุ่นของแบรนด์ไทยครัวแบรนด์ไทยก็ราคาก็จะถูกลงเนาะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
มันก็จะแคบนิดหน่อยแต่มันไม่เหมือนรถอเมริกาไง
ค่ะแม่ ค่ะ
รถอเมริกาเนี่ยจะเป็นบ้านก็คือบ้านเลยอ่ะ
คือมันสะดวกสบายเลย
มันจัดเก็บมันเก็บซ่อนมันมีทีวี
อ๋อ
LED นู่นนี่นั่นแต่คนไทยก็จะบอกว่าคนไทยเขาเก่งไงคนไทยก็ทำได้แต่ว่ายังไม่ได้ถึงเขาแต่ก็เป็นราคาที่ย่อมเยาที่คนสัมผัสืได้
ค่ะ อ ม ค่ะ
เครื่องทำน้ำหุ่นห้องน้ำก็แคบๆหน่อยเราว่าห้องน้ำรถไฟแคบไหม
แคบ
อันนี้แคบกว่าห้องน้ำรถไฟ
เดี๋ยวแม่รถไฟหนูว่ามันแคบแคบแล้วนะ
ห้องน้ำนี่มันแคบกว่าไง
หรอแล้วเข้าไปอยู่ยังไงนะ
แต่ว่ามันก็อยู่ได้ไง
ค่ะ
ขับไปเรื่อยๆแต่ไม่ค่อยได้เห็นน่ะ
อืมอืม
เราจะไม่ค่อยเห็นรถบ้านในเมืองไทยอ่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเราไปตามสถานที่ท่องเที่ยวอย่างเชียงใหม่ อย่าง อย่างอะไรนะ
เขาใหญ่อะไรอย่างนี้ไหมคะมีไหมแม่
แล้วก็เพชรบูรณ์อาจจะเจอนะฮะแต่ว่าในเมืองไม่ค่อยเห็น
อืม ค่ะ ค่ะ
มันเถอะทะนะฮะ
ใช่ค่ะ
นะฮะหนังต่างประเทศก็จะมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในรถบ้านอย่างพวกซอมบี้เห็นไหมเวลาขับหนีซอมบี้อ่ะจะอยู่ในรถบ้านกันหมดเลย
อ๋อ อ๋อใช่ใช่
แล้วผีซอมบี้ก็จะเข้ามาในบ้านอย่าง
ค่ะ
World War Z อย่างเงี้ยก็ขับรถบ้านแบรดพิตต์ขับรถบ้านอย่างเรื่องอะไรนะ
อืม
อะไรอย่างที่เป็นหนังซอมบี้ที่มันดังๆเป็นซีรีส์อ่ะชื่ออะไรนะ Walking Dead
อ๋ออ๋อ
ก็เหตุการณ์ก็จะมีรถบ้านด้วย
ก็มีเหมือนกัน
อเมริกาเขาจะชอบรถบ้านนะฮะ
ค่ะ
อ่ะพระเอกบรมาจารย์ลัทธิมารสุดทนนะฮะเขาบอกว่าอะไรอะโพสต์วอนขอความเป็นส่วนตัวคืออะไรอะ
ไปทางต่างประเทศกันบ้างนะคะ อันนี้เป็นในวงการบันเทิงของต่างประเทศค่ะ หวังอี้ป๋อนะคะ จากซีรีส์ดังปรมาจารย์ลัทธิมารเนี่ย
ชื่ออะไรนะคะ
หวังอี้ป๋อค่ะ
อุ้ยเป็นคู่แข่งกับมัสคาร่า
มาคาร่าเขามีอีกชื่อเหรอคะ
หวังปี้เจ้า
<laughs> นะคะเขาจะสู้คนนี้ไม่ได้หรอกค่ะหวังอี้ป๋อนะคะเพราะว่าเขาฮอตมากๆจากซีรีส์นี้เลยนะคะปรมาจารย์ลัทธิมารเขาเนี่ยถูกละเมิดความเป็นส่วนตัวจนแบบทนไม่ไหวต้องออกมาระบายความในใจผ่านเว่ยป๋อนะคะ
อ่า ทำไมอ่ะ อุ้ยหล่อจัง
บอกว่าแค่ทำงานเนี่ยก็เหนื่อยพออยู่แล้วนะของงีบหลับในรถบ้างไม่ได้หรอยังไงทีมงานของผมเนี่ยยืนอยู่หน้ารถคุณแท้ๆแต่คุณก็ยังไม่ยอมหยุดรถสักพักแล้วเนี่ยที่มีคนแปลกหน้ามาเคาะประตูห้องที่โรงแรมที่เขาพักนะคะบางคนถึงขนาดว่าติดเครื่องติดตามบนรถของเขาเลยเนี่ยคือไม่ว่าเขาจะไปที่ไหนก็จะมีคนตามอยู่ตลอดเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาถูกละเมิดความเป็นส่วนตัวหวังอี้ป๋อเขาก็เลยมาโพสต์ลงในโซเชียลนะคะทางต้นสังกัดของหวังอี้ป๋อ
ฮะ อุ้ยหล่อจัง
เนาะหล่อมากเลยโอ้โหหน้าเป๊ะจริงนะคะทางต้นสังกัดของเขาก็เพิ่งประกาศเตือนแฟนคลับที่เขาคลั่งไคล้เกินไปนะคะว่าอย่าไปทำแบบนี้เลยอย่าไปไล่ตามรถของทีมงานรวมไปถึงไปรุมล้อมศิลปินเนี่ยมันเป็นการละเมิดความเป็นส่วนตัวนะคะ
หล่อมากเลยอ่ะ อ๋อ อ๋อค่ะเขาคงไม่มีความสุขนะฮะเพราะว่าบางทีไปตอมมากเกินไปนะฮะเขาก็เหนื่อยนะฮะ
ค่ะ อืมค่ะ
เอาพักกันสักครู่หนึ่งก่อนต้องขอขอบคุณโซโนผลิตภัณฑ์ขายดีผลิตภัณฑ์ที่มียอดสั่งซื้อซ้ำผลิตภัณฑ์ที่เจ้าของเนี่ยรับสายกันไม่หวาดไม่ไหวเพราะขายดีจริงๆคุณผู้ชมนะฮะ
ค่ะ
และตัวนี้พี่เต๋อบอกเลยว่าเห็นผลจริงเพราะว่าดูจากตัวพี่ขวัญแล้วก็ลูกด้วยนะฮะเพราะว่าเขาคิดสูตรเองแล้วก็ทำออกมาขายเองสินค้ามีจำนวนจำกัดราคาไม่แพงถ้ากล่องหนึ่งหลักร้อยแต่ถ้าเกิดซื้อเป็นโปรโมชั่นเป็นยังไงฮะ
อืม ค่ะ โปรโมชั่นสุดพิเศษมากๆเลยนะคะเพียงแค่วันนี้คุณซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโนจำนวน3กล่องแถมฟรีทันทีอีก1กล่องในราคาสุดพิเศษเหลือเพียงแค่ 1,470 บาทเท่านั้นสนใจโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะที่เบอร์ 0911199444 ย้ำอีกรอบค่ะ 0911199444 ค่ะ
พักกันสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะเราจะมาพูดคุยนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของไฮโซคนหนึ่งไฮโซประณัยนะฮะที่มีข่าวว่าตอนนี้เนี่ยมาแรงแซงไฮโซทุกคนเลยนะที่มีข่าวกับแต้วณฐพรนะฮะจะจริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่เขาจะเป็นแฟนกันจริงหรือเปล่านะฮะเลิกกับคนนั้นมาคบกับคนนี้จริงหรือเปล่านะต้องติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
อืม ใช่ ค่ะ ค่ะ